Hi guys, it's me, Peter. Today I'm gonna review the application Monkey Story. Let's play.
อันนี้ขอบอกด้วยความสัตย์จริงเลยว่า Application นี้ช่วยแม่ได้เยอะมากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary ค่ะ ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยจะมีอยู่วันหนึ่งที่หวานโพสต์ในเพจว่าตามหา Application ที่ช่วยสอนภาษาอังกฤษให้ลูก เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยตั้งแต่ลูกๆเรียนออนไลน์บอกเลยว่าเวลาส่วนตัวของเราเนี่ยแทบจะไม่มีแทบจะหายไปหมดเลย ก็คือต้องเฝ้าเรียนต้องพาทำการบ้าน และช่วงเวลาที่สงบสุขที่สุดก็คือตอนลูกดูการ์ตูน แต่ จะให้ลูกดูการ์ตูนตลอดก็ไม่ได้ป้าถึงแม้ว่ามันจะแบบสงบมาก หวานก็เลยคิดว่าอยากหาอะไรสักอย่างที่มันมีประโยชน์กับเขาด้วยและเขาก็ชอบที่จะเล่นในสิ่งสิ่งนั้นด้วย เลยเป็นที่มาของการมองหาตัวช่วยค่ะ คือส่วนตัวรู้สึกว่าในยุคนี้ที่เทคโนโลยีมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย ถ้าเลือกใช้ให้เหมาะสมเนี่ยหวานก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ อย่าง Application ที่หวานจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าให้พีต้าทดลองเล่นมาหลายเดือนแล้ว เล่นมาแบบเต็มที่เล่นมาอย่างโชกโชนและเด็กๆก็คือชอบมากสนุกมากๆ เอาใจแม่ไปให้ไปแบบ10เต็ม10ฉันได้เวลาของฉันคืนมาลูกก็มีความสุขกับการเรียนภาษาแล้วทุกคนก็ happy ที่สำคัญคือราคาต่อปีเนี่ยก็คือไม่แพงเลย เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเชื่อค่ะ มันดีแค่ไหนอะไรยังไง ไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะเราก็ต้องสมัครไปก่อนกับ Monkey Story เสร็จปุ๊บเขาก็จะส่ง username กับ password มาให้เราเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็เอา username กับ password ในเนี้ยไปลงทะเบียนใน Application ค่ะ นี่ แล้วหลังจากนั้นเราก็สามารถสร้างเป็น Account ได้อย่างของหวานเนี่ยมีพีต้ากับเพตัน โดยที่ใน1 Account นะคะ เราสามารถใช้กับ device กี่เครื่องก็ได้ iPad กี่เครื่องก็ได้ โทรศัพท์ป๊าป๊ามามากี่คนก็ได้ แต่ภายใน 1 วันเนี่ยจะสามารถล็อกอินเข้า device ได้แค่ 2 เครื่องค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้หวานจะพาเข้าไปดูข้างใน Application กันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะเราก็กดเข้าไปในแอป Monkey Story เลย พอเข้าไปข้างในในอย่างของหวานเนี่ยมี 2 โปรไฟล์คือมีพีต้าแล้วก็เพตันแล้วก็กดเลือกโปรไฟล์ของคนที่จะเล่นนะคะ หลังจากนั้นพอเข้ามาข้างในเนี่ยเขาจะมี 4 โหมด โหมดแรกคือ Story โหมดที่ 2 คือ Lesson โหมดที่ 3 คือ Audio Books และโหมดสุดท้ายก็คือ Worksheet ค่ะ เดี๋ยวหวานจะเล่าให้ฟังไปทีละโหมดเลยสำหรับโหมดแรก Story นะคะ ก็จะมีเรื่องราวต่างๆ ให้เด็กเลือกอ่านได้มากมายเลย โดยที่แบ่งเป็นเกรด เช่น PK Kindergarten เกรด 1 ไปจนถึงเกรด 2 นะคะ อย่างพีต้าเนี่ยเขาไปอ่านของเกรด 2 โดยการที่ลูกๆของเราเนี่ยได้อ่านเรื่องราวในหมวดของ Story ก็จะทำให้ได้เรียนรู้ความรู้รอบตัวมากขึ้น และก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการเรียนและได้เรียนแบบ American Standard เลยค่ะ และหมวดที่ 2 ก็คือหมวด lesson ค่ะ บอกเลยว่าโหมดนี้คือโหมดโปรดของทั้งพีต้าแล้วก็เพต้าโดยข้างในนะคะ เขาแบ่งออกเป็น 2 หมวดย่อยก็คือเป็น reading comprehension แล้วก็ monkey phonics reading comprehension เนี่ยก็จะเป็นการให้อ่านเรื่องราว แล้วก็มี quiz มีคำถาม มีเกมให้เล่นต่อท้าย
Today was a special day for Josh. Today was his birthday.
ส่วน Monkey Phonics ก็จะเป็นการสอน phonics ตามเลเวลของเด็กๆคนนั้นๆเลยค่ะ
Today I'm gonna choose a course. Now, what is the course? Ah, Monkey's Phonics.
และโหมดต่อไปคือ Audio Books ค่ะ และโหมดนี้นะคะ คือเด็กๆจะสามารถฟังเสียง ฟังเรื่องราวต่างๆ ก่อนนอนได้โดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าจอเลย คือเราสามารถปิด แล้วก็ปล่อยเขาพูดไป ปล่อยให้เด็กๆได้คุ้นชินกับภาษาอังกฤษไปได้แบบสบายๆตลอดเวลาเลย และโหมดสุดท้ายนะคะ Worksheet ค่ะ โหมดนี้บอกเลยว่าแม่ปลื้มใจมาก เพราะว่าคนที่ไม่ชอบอ่านเขียนเรียนหนังสืออย่างพีต้าเนี่ย กระตือรือร้นที่จะขอทำ worksheet ทุกเช้าบ้าไปแล้ว เหตุผลเพราะว่ามันลิงก์กับหนังสือที่เขาอ่าน พอเขาอ่านหนังสือแล้วสนุก เขาก็จะมาบอกมาว่ามามา print worksheet ให้พีต้าด้วย แล้วคนอย่างพีต้านี่คือตื่น7 โมงเช้าทุกวัน ก็เลยเป็นการทำข้อตกลงกันว่าเอาล่ะลูกครึ่งชั่วโมงแรกหนูอะไปเปิด story อ่านก่อนนอน แล้วพอ7 โมงครึ่งเนี่ยปลุกมามา มามาจะได้มา print sheet แล้วก็ทำให้ ซึ่งรายละเอียดของ worksheet นะคะ ก็คือจะเป็นไปตามวัยอย่างน้องตั้นเนี่ยก็อาจจะแค่ระบายสีระบายสื่อแต่ของพีต้าเนี่ยก็จะแบบมีหลายอย่างมีแบบให้เขียนศัพท์ มีแบบอันไหน verb อันไหน noun ให้แต่งประโยค หรือว่าแบบให้เรียงประโยค อันไหนถูกต้องประมาณนี้ค่ะ ก็คือแบบถูกใจ โดยวิธีการใช้นะคะก็คือง่ายมาก แค่เราเข้าไปในโหมด worksheet หลังจากนั้นเราก็กดเรื่องที่ลูกต้องการ แล้วก็กดส่งเข้าอีเมลเรา แล้วหลังจากนั้นเราก็ print worksheet ทีละเรื่องในเรื่องราวที่เขาสนใจออกมาให้เขาทำในแต่ละวันค่ะ Application Monkey Stories นะคะ หวานคิดว่าเหมาะสำหรับเด็กๆวัยอนุบาลไปจนถึงประถม โดยเขาจะช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษทั้งฟังพูดอ่านแล้วก็เขียน โดยมีเรื่องราวและเกมแบบโต้ตอบที่สนุกสนานมากมายสำหรับเด็กๆ มีเรื่องราวมากกว่า 1,000 เรื่อง เกมโต้ตอบ 2,000 เกม หนังสือเสียง 300 เล่ม ที่สำคัญคือมีการอัปเดตเรื่องราวและเกมในทุกๆ สัปดาห์เลยค่ะ และอีกแอปหนึ่งที่เป็นพี่น้องกันเลยก็คือแอปนี้ค่ะ Monkey Junior แอปเนี้ยคือเป็นแอปโปรดของเพตันเลย แอป Monkey Junior นะคะ เหมาะสำหรับเด็กที่เริ่มเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็อยากเรียนรู้คำศัพท์ต่างๆ ให้มากขึ้น เขาจะมีคำศัพท์ตั้งแต่ Basic ไปจนถึง Advanced พร้อมกับฟีเจอร์ AI เพื่อตรวจสอบการออกเสียงของเด็กๆ ที่พิเศษคือเด็กๆ สามารถเรียนภาษาจีน ฝรั่งเศส สเปน รัสเซีย แล้วก็เวียดนามได้ด้วย ใครอยากให้ลูกเรียนรู้หลาย ๆ ภาษา แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง ก็มาลองที่แอปนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ขอบอกด้วยความสัตย์จริงเลยว่า Application นี้ช่วยแม่ได้เยอะมากจริงๆค่ะพีต้าเพตันลองเล่นแล้วชอบมากหวาน confirm อีกอย่างเลยที่ดีมากๆของ Monkey Story เลยก็คือเขาจะมีกลุ่มใน Facebook นะคะ และก็มีการถ่ายทอดสดการสอนภาษาอังกฤษฟรี 2 ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถลองไปเข้ากลุ่มกันดูก่อนได้นะคะ เดี๋ยวหวานจะทิ้งลิงก์กลุ่มแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ใต้โพสต์ค่ะ และที่สำคัญก็คือวันนี้นอกจากเราจะมีราคาโปรมาบอกแล้ว ทางเพจของเรายังมีมาแจกอีกด้วยค่ะสำหรับโปรตอนนี้นะคะ ใครดูมาจาก Happy Mommy Diary ลดไปเลย 40% เหลือเพียง 1,450 บาทเท่านั้นสำหรับแพ็กเกจเรียน 1 ปียาวไปยาวไปค่ะ และในส่วนของใครที่อยากลุ้นโชควันนี้นะคะ เรามีมาแจกอย่างละ 10 Account Monkey Story 10 Account แล้วก็ Monkey Junior อีก 10 Account ค่ะ โดยมีกติกาง่ายๆก็คือแชร์โพสต์โดยตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วคอมเมนต์ใต้โพสต์ว่าทำไมถึงอยากเรียน Monkey Story ค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวานหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองในยุคนี้ทุกๆคนที่แทบจะหาเวลาเป็นของตัวเองไม่ได้ แต่จะให้ลูกดูการ์ตูนตลอดเวลามันก็ไม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นทางเลือกที่ดีคือเราต้องให้ดูหน้าจอไปพร้อมๆกับมีความรู้ไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีนะคะทุกคน